สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับควร Property Services โดยทีมงานขายที่ดินภาคินรัตนะ อีกครั้งนะคะ ค่ะครั้งนี้จะพาทุกท่านไปชมบ้านชั้นเดียวนะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันนะคะ แต่ก่อนอื่นขอแวะตลาดซื้อผักสดๆ เพื่อไปฝากเจ้าของบ้านก่อนนะคะ
เอาไปสิเอาสักกรัม 2 กรัมนะ เออ โอ้ยขอบคุณค่ะแม่ค่ะอันนั้นเลย ขอบคุณหลายๆจ้าเมื่อกี้เราไปส่งอยู่ร้านพี่อาร์ตย้อน สวยจังเลยอ่ะ ผักเยอะๆนะคะ
และนี่คือตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดวงเวียนปลาหมึกค่ะ ปากน้ำปราณ และเราก็ได้ผักสลัดตามที่เราต้องการนะคะ แม่ค้าใจดีมาก แถมให้เยอะแยะมากมายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สิ่งที่ต้องการแล้วนะคะ คือผักนั่นเองค่ะ ผักสลัดสดๆปลอดสารพิษนะคะ จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปบ้านหลังดังกล่าวเลยนะคะ เส้นทางที่เราเดินทางอยู่นี้คือ ถนนปากน้ำปราณนะคะ หมายเลข 3168 ค่ะ และเราก็จะเลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้าของเราเนี่ยนะคะ ถ้าเลี้ยวขวาจะนำท่านไปสู่ถนนเพชรเกษมนะคะ ซึ่งสามารถเดินทางไปหัวหินก็ได้ เดินทางไปตัวอำเภอปราณบุรีก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วนะคะ และมุ่งหน้าไปยังบ้านดังกล่าวอีก นิดหน่อยนะคะ อยากให้ทุกท่านได้เห็นถนนหนทางนะคะ ก็กว้างพอสมควรเดินทางสะดวกสบายค่ะ และไม่แออัด เดี๋ยวเรามาเลี้ยวซ้าย ด้านหน้านี้นะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปยังบ้านหลังดังกล่าวนี้นะคะ นี่ค่ะเข้ามาในซอย บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ไกลจากทะเลแค่ 3.4 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจาก ถนนคอนกรีตหน้าปากซอยเข้ามา 280 เมตรเองนะคะ นี่ค่ะถึงแล้วบ้านหลังนี้เอง ด้านข้างนะคะจะเป็นที่ดินเปล่าไม่มีสิ่งปลูกสร้างอย่างที่เห็นนะคะ และไม่มีโครงการว่าจะปลูกสร้างอะไรเร็วๆนี้นะคะ เช่นเดียวกับฝั่งตรงข้ามของตัวบ้านนะคะ ด้านหน้า ของตัวบ้านมีที่ดินเปล่า แต่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นวิวรอบๆค่ะ ขนาดเนื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ 2 งานกับ 1 ตารางวานะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 225 ตารางเมตรนะคะ มีเพื่อนบ้านรอบๆนะคะ เพียงแต่ด้านข้างที่หันไปทางทิศตะวันตกกับด้านหลังอะค่ะ ยังไม่มีเพื่อนบ้านหรือยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆเลยนะคะ เป็นที่ดินเปล่านะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็น โฉนดครุฑแดงนะคะ หรือนส4จ ค่ะ พร้อมโอนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีวิวภูเขาด้วย ทั้งด้านข้างและด้านหน้านะคะ นี่ค่ะที่ดินแปลงดังกล่าวที่เพิ่ง เอ่ยให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ และนี่ก็คือเพื่อนบ้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับบ้านหลัง ที่เรามาดูนี้นะคะ เพื่อนบ้านที่นี่นิสัยดีทุกคนนะคะ น่ารักค่ะ ไม่วุ่นวายไม่จุนจ้าน และเป็นกันเองด้วย นี่ค่ะวิวรอบๆ ส่วนมากเพื่อนบ้านจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ที่อยู่ที่นี่ และบ้านหลังนี้นะคะ ที่เรากำลังจะเข้าไปชมกันอยู่นี่นะคะ จะมีถนนส่วนตัวสามารถที่จะจอดรถได้อีกหลายคันเลยนะคะ กว้าง 6 เมตรนะคะ เจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ดีไซน์ที่จะ ขับรถเข้าบ้าน ในทางทิศตะวันออกนะคะ จะทำประตู เข้าบ้านนะคะ ทางทิศตะวันออกนะคะ ไม่ได้อยู่ทางทิศใต้ที่เป็น หน้าบ้านที่ติดกับถนนคอนกรีตเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพียงเพื่อว่าเป็นความสะดวกสบายและเป็นการส่วนตัวของเจ้าของบ้านนั่นเองนะคะ ประตูเป็นประตูระบบไฟฟ้านะคะ ควบคุมด้วยรีโมทนะคะ สไลด์ปิดสไลด์เปิดนะคะ และบ้านหลังนี้ก็ได้ติดตั้งกล้องวงจรไว้ 4 ตัวนะคะ ทั้งหมด 4 ตัว นี่ค่ะด้านหลังนะคะ ด้านหลังยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆนะคะ ยังเป็นที่ดินว่างเปล่านะคะ เข้ามาชมด้านในบ้านกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ดูแลโดยเจ้าของบ้านโดยตรงเลยนะคะ ทำเองทุกอย่าง รับรองได้ว่าสะอาดทุกซอกทุกมุมค่ะ แม้แต่ในสวนหรือในบ้านนะคะ ระบบน้ำสปริงเกอร์นะคะ เป็นระบบอัตโนมัติตั้งเวลาไว้นะคะ ตั้งเวลาแบบมาตรฐานค่ะ ไม่เคยมีปัญหานะคะ ต้นไม้ในเขตของสวนบ้านหลังนี้นะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ เจ้าของดูแลอย่างดี สำหรับพื้นที่ในสวนนะคะ ก็มีเพียงพอที่จะปลูกผักสวนครัวได้นะคะ สำหรับ ท่านใดที่ชอบทานผักเยอะๆค่ะ จะเห็นได้ว่าทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ก็จะมีม่านบังแสงแดดให้ด้วยนะคะ ช่วงบ่าย บ่ายๆ 4 โมง ก็จะร้อนนิดนึง แต่ว่าเจ้าของบ้านได้ติดตั้งม่าน บังแสงแดดไว้ให้ก็จะ ไม่ร้อนนะคะ อีกอย่างบ้านหลังนี้ร่มรื่นค่ะ ลมโกรกนะคะ ลมโกรกเย็นสบายตลอดทั้งวันค่ะ จะเห็นว่าเจ้าของบ้านได้มีการปลูกสมุนไพรใส่กระถางไว้ด้วยนะคะ มีทั้งใบกระเพรา โหระพา มะเขือเทศ พริก ค่ะ ที่เจ้าของบ้านปลูกใส่กระถางไว้นะคะ สำหรับด้านหน้าของเรานี้นะคะ เป็นครัวที่อยู่นอกอาคารตัวบ้านนะคะ ไว้ทำอาหารสำหรับอาหารที่กลิ่นฉุนๆนะคะ จะได้ไม่ทำให้ตัวบ้านนะคะ มีกลิ่นตลบอบอวน กับกลิ่นพริก กลิ่นปลาร้านะคะ ส่วนในเขตรั้วบ้านนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ 2-3 คันนะคะ แล้วก็สามารถจอดด้านนอกได้ข้างๆกำแพงที่เราเห็นตอนเราเดินเข้ามาตั้งแต่แรกนะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบจัดปาร์ตี้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยรถเพื่อนฉันจะจอดตรงไหน มีที่จอดรถเพียงพอไหมอย่างเงี้ยค่ะ สามารถจอดได้ตลอดแนวเลยค่ะ ในตัวบ้านหลังนี้นะคะ มีเครื่องปรับอากาศให้ 4 เครื่องด้วยกันนะคะ มีทุกห้องนะคะ แต่ปกติเจ้าของบ้านจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เหมือนใหม่เลยค่ะ ต่อไปเราไปดูสวนอีกด้านหนึ่งกันดีกว่าค่ะ ด้านนี้หันไปทางทิศใต้นะคะ รอบตัวอาคารบ้านนะคะ เจ้าของบ้านจะปูกระเบื้อง กว้างประมาณ 1 เมตรนะคะ รอบๆตัวบ้านหมดเลยนะคะ นี่ค่ะมีต้นหม่อนด้วย ต้นมัมเบอรี่นะคะ มีผลสุกด้วยกำลังน่าเก็บทานเลยค่ะ นอกจากนั้นยังมีต้นมะพร้าวอีกหลายต้นนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอม ให้ผลผลิตแล้วนะคะ เจ้าของบ้านเก็บทานทุกเช้าเลยค่ะ เจ้าของบ้านชอบมาก บ้านหลังนี้นะคะ ห่างจากสถานีตำรวจปากน้ำปราณแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากโรงพยาบาลปราณบุรี 5.5 กิโลเมตร ห่างจากเทสโก้โลตัสปราณบุรีนะคะ 6.9 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากถนนเพชรเกษม 7 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอปราณบุรี 7.2 กิโลเมตร ห่างจากแมคโครปราณบุรี 8.1 กิโลเมตร ห่างจากหัวหิน 20 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 70 กิโลเมตร และห่างจากสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอีกเยอะแยะมากมายค่ะ ส่วนขนาดของสระว่ายน้ำนะคะ 4 คูณ 8 เมตรนะคะ กว้าง 4 เมตร ยาว 8 เมตรนะคะ ผ้าใบบังแดดนี่นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ใช้ระบบไฟฟ้าควบคุมทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งปรับขึ้นและปรับลงนะคะ ทั้งด้านบนด้วยนะคะ แล้วนี่ก็คือ patio นะคะ สามารถนั่งและมองดูสระว่ายน้ำแล้วก็วิวภูเขาได้ค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำตกและมีปลาคาร์ฟ3ตัวนะคะ เวียนว่ายอยู่ และตอนนี้ก็ถึงคิวห้องปั๊มแล้วนะคะ ห้องปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำสำหรับสระว่ายน้ำนะคะ และมีเครื่องกรองน้ำที่ใช้สำหรับในตัวบ้านนะคะ เพื่อความสะอาดและใช้อย่างมั่นใจนะคะสำหรับน้ำใช้ในตัวบ้าน ไม่ต้องกังวลว่าจะมีคราบสกปรกหรือฝุ่นละอองนะคะ ตกค้างนะคะ แต่เราก็ต้องหมั่นล้างทำความสะอาดไส้กรองด้วยนะคะ และใต้ดินนี้นะคะ มีถังเก็บน้ำอีก 20,000 ลิตรนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าประปาไม่ไหลนะคะ ว่าจะไม่มีน้ำใช้กันค่ะ ที่เห็นอุปกรณ์ในห้องนี้นะคะ เจ้าของบ้านจะเอาไว้ให้แทบทุกชิ้นเลยนะคะ และนี่ก็คือ patio ของเรานะคะ ลานนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจสำหรับครอบครัว หรือรับแขกหรือนั่งชิลๆคนเดียวก็ได้นะคะ และนี่คือภายในตัวอาคารบ้านนะคะ โทนสีภายในตัวบ้านนะคะ จะเป็นเน้นทางสีขาวนะคะ ไม่ว่าจะผนังหรือว่าพื้นที่ปูด้วยแกรนิโต้นะคะ ก็จะทำให้บ้านดูสะอาด น่านั่ง น่าเดิน น่าพักผ่อนนะคะ ราคาขายบ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของบ้านขายอยู่ที่ราคา 7,900,000 บาทนะคะ รวมค่าโอนด้วยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ห้องนอนที่2นะคะ เราไปดูรอบๆกันค่ะ พื้นปูด้วยกระเบื้องลายไม้นะคะ และเฟอร์นิเจอร์ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะดูดีมีระดับอีกระดับหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเครื่องปรับอากาศนะคะ ก็สามารถเปิดพัดลมได้และก็มีหน้าต่างไว้สำหรับเปิดให้อากาศถ่ายเทตลอดทั้งวันได้ค่ะ เตียงนอนก็ขนาด 6 ฟุตนะคะ ทั้งเตียงและที่นอน เจ้าของบ้านก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะคะ เจ้าของบ้านเอาไว้ให้หมดเลย ต่อมา นี่คือห้องนอนที่1นะคะ Master Bedroom นะคะ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะ เป็น built-in นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ห้องนี้และห้องนี้ก็จะมี patio door นะคะ มีประตูสามารถเปิดออกไปที่ระเบียงด้านนอกได้นะคะ แล้วก็เปิดทิ้งไว้ให้อากาศถ่ายเท ฉะนั้นอุณหภูมิในห้องถึงไม่มีความร้อนระอุนะคะ และนี่คือเตียงนอนนะคะ ขนาด 6 ฟุต สามารถปรับได้นะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้ค่ะ เป็นบ้านที่มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ ส่วนทีวีเจ้าของบ้านก็เอาไว้ให้หมดเลยนะคะ เท่าที่เห็นทั้งหมด เฟอร์นิเจอร์ในบ้านคือจะอยู่ที่เดิมจะไม่มีการรื้อการถอดออกไปนะคะ จะอยู่ที่เดิมหมดเลย นี่ค่ะแอร์คอน เครื่องปรับอากาศนะคะ มันจะดูใหม่มาก เพราะว่าเจ้าของบ้านไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ แต่ก็ดูแลให้ดูดี ให้ดูสะอาด เพื่อการใช้งานตลอดนะคะ และเราก็เข้าไปดูในห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำมีก่อฉาก กั้นสำหรับอาบน้ำนะคะ ชักโครกอ่างล้างมือ และก็ปูกระเบื้องนะคะ ประดับผนังนะคะ จนถึงฝ้าด้านบนเลยนะคะ มีช่องแสง ให้ห้องน้ำไม่ดูมืด หรือทึบนะคะ สวยงามเช่นกันค่ะ เครื่องปรับ น้ำอุ่นนะคะ มีทุกห้องนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้อง เจ้าของบ้านก็จะไม่ถอดไม่แกะนะคะ จะอยู่ที่เดิมหมดเลย นี่ค่ะ ทั้งโซฟา ทั้ง big chair นะคะ big chair 3 ตัวนี้สามารถปรับเอนได้นะคะ ได้ทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ เจ้าของบ้านก็เอาไว้ให้หมดเลย ทั้งชั้นวางทีวีทุกอย่างนะคะที่เห็น ส่วนห้องนอนที่ 3 นะคะ เจ้าของบ้านนะคะ ทำเป็นห้องออฟฟิศนะคะ สำหรับนั่งทำงาน แต่ก็มีเฟอร์นิเจอร์อยู่บ้างแล้วนะคะ แต่ไม่มีเตียงนอนกับที่นอนเท่านั้นเองนะคะ มีหน้าต่าง2ด้านนะคะสำหรับเปิดให้อากาศถ่ายเท ในตัวอาคารบ้านหลังนี้นะคะ เดินเข้าไปไม่มีร้อนระอุ มีแต่เย็นสบายค่ะ รับรองว่าถ้าใครได้อยู่นะคะ จะรู้สึกเย็นสบาย มีความสุขค่ะ ส่วนทำไมเจ้าของบ้านถึงขาย เพราะว่าเจ้าของบ้านนะคะ มีที่อีกแปลงหนึ่งค่ะ เจ้าของบ้านอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านสวนนะคะ นี่คือภายในห้องโถงนะคะ ห้องโถงในตัวบ้าน ก็จะจัดเป็นสัดส่วนสำหรับที่นั่งดูทีวี ที่นั่งรับแขก ที่นั่งทานอาหาร ไม่มีห้องเยอะสลับซับซ้อนนะคะ เป็นห้องโถงห้องโล่ง ห้องเดียว แต่ว่าแบ่งได้3โซนเลยค่ะ เพื่อความดูแลทำความสะอาดก็ง่ายดายนะคะ บ้านเลยดูสะอาดเช่นนี้นะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ต่อไปก็เป็นห้องครัวแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะทิ้งท้ายกันด้วยคลิปวิดีโอบรรยากาศดีๆที่ชายทะเล เขากะโหลก ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านหลังนี้ไปเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ โซฟาตัวนี้ก็เอาไว้ให้นะคะ เจ้าของบ้านไม่ได้เอาไปด้วยค่ะ ยังดูใหม่ เหมือนใหม่อยู่เลยนะคะ และต่อไปเราก็ไปดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัวห้องนี้นะคะ ทั้งชุดเลยค่ะ เจ้าของบ้านได้บอกมูลค่ามานะคะ ทั้งหมดทั้งตู้เย็นทั้งครบเซตเลยค่ะ มูลค่าถึง1 ล้านบาทเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ตู้เย็นก็อยู่ที่เดิมนะคะ เจ้าของบ้านย้ายออกก็จะไม่เอาไปด้วยนะคะ ตู้เย็นทั้งเตาไมโครเวฟ เตาอบนะคะ เครื่องล้างจานด้วย worktop ที่เห็นนี่นะคะ เป็น worktop แกรนิตทั้งแผ่นเลยนะคะ แล้วก็หนามากๆด้วย ห้องครัวห้องนี้ใช้เตาไฟฟ้าสำหรับทำอาหารนะคะ เป็นระบบของ induction นะคะ มีเครื่องดูดควันให้ ราคาไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นชั้นนะคะ ชั้นอเนกประสงค์ แต่ที่เห็นเป็นขวดๆนั้น เจ้าของบ้านไม่ได้เอาไว้ให้นะคะ แจ้งไว้ให้ทราบล่วงหน้านะคะ แต่เห็นแล้วน้ำลายไหลใช่ไหม ด้านนอกนะคะ ที่เราเห็นตั้งแต่ตอนต้นที่ได้กล่าวให้ท่านผู้ชม ทราบนั้นก็คือครัว ด้านนอกนะคะ สามารถหุงต้มผัดแกงทอด ได้สารพัดสะใจเลยอยู่ข้างนอกนะคะ มีทั้งเครื่องซักผ้าเตาไมโครเวฟและตู้เย็นนะคะ มีพร้อมให้หมดเลย แมวไม่ได้ให้นะคะ เจ้าของบ้านรักมาก เจ้าของบ้านเอาไปด้วย และนี่ก็คือ สุดท้ายของรีวิววันนี้แล้วนะคะ และวันนี้เราก็ทิ้งท้ายกันด้วยเสียงคลื่นทะเลเบาๆนะคะ ฟังแล้วมีความสุขค่ะ ขอบคุณสำหรับติดตามชมคลิปในวันนี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ หวังว่าทุกๆท่านคงชอบ สำหรับวันนี้ควรและทีมงานขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่วันดีๆ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ